จิต เป็นสังคตธรรม คือ เป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่ง โดยอำนาจ แห่งปัจจัยมี อารัมมณปัจจัย อนันตระปัจจัย เป็นต้น จิตจึงมีสภาวะที่เป็นสามัญ ลักษณะหรือว่าไตรลักษณ์ คือ อนิจจลักษณะ คือความไม่เที่ยงแปรปรวน ทุกขลักษณะ คือสภาพทนอยู่ไม่ได้เพราะถูกบีบคั้นเบียดเบียน อนัตตลักษณะ คือสภาพ ความไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นแก่นสาร ที่เหนืออำนาจ การบังคับบัญชา ให้เป็นไปอย่าง ใดๆได้ เพราะจิต มีสภาพที่เป็นไตรลักษณ์ดังกล่าวนี้ จิตจึงมีอาการเกิดดับสืบต่อเนื่องกัน ไปเป็นสายและการเกิดดับสืบต่อนี้รวดเร็วมากมีอนุมานว่าชั่วลัดนิ้วมือเดียวจิตเกิดดับถึงแสนโกฏขณะ